สวัสดีครับ ผมนายชวนแซ่ไหน
สวัสดีครับ ผมนายประภากรศรีรัตนอารักษ์ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องทำความสะอาดและทดสอบหัวเทียน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ขั้นตอนการใช้งานเครื่องทำความสะอาดและทดสอบหัวเทียน ขั้นตอนแรกให้เสียบปลั๊กไฟเข้ากับแปลงจ่ายไฟ เปิดสวิตช์ปั๊มลมเพื่อให้ปั๊มลมทำงาน โดยการปั๊มลมจะใช้เวลาประมาณ 15-30 วินาที หรือให้ลมเต็มถังที่ประมาณ 5.8 บาร์ คราบเขม่าก่อนทำการล้างหัวเทียน นำหัวเทียนใส่ไปในชุดทำความสะอาด หลังจากนั้นให้ทำการเปิดสวิตช์ลม โดยลมที่ใช้ทำความสะอาดหัวเทียนจะอยู่ที่ประมาณ 4 บาร์ หรือสามารถปรับแรงดันลมได้ตามความต้องการที่สวิตช์ปรับแรงดันลม ให้กดปุ่มสีแดงเพื่อทำความสะอาดหัวเทียน และกดปุ่มสีเขียวเพื่อทำการเป่าลม เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการทำความสะอาดหัวเทียน หัวเทียนที่ได้หลังจากทำความสะอาด ให้ทำการเป่าลมเพื่อขจัดฝุ่นที่ยังหลงเหลืออยู่ ทำการวัดระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียน โดยใช้ feeler gauge วัดระยะห่างเขี้ยวหัวเทียน สอด feeler gauge ไปตรงระหว่างเขี้ยวหัวเทียน โดยสามารถดูระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนชนิดรถต่างๆ ได้บนตัวเครื่องทำความสะอาด ขั้นตอนการใช้งานเครื่องทดสอบหัวเทียน ให้ใส่หัวเทียนลงไปในเครื่องทดสอบ โดยให้เขี้ยวหัวเทียนชี้ขึ้นด้านบนและปิดฝาเครื่องทดสอบ ให้เปิดสวิตช์ของเครื่องทดสอบ กดปุ่มบวกหรือลบเพื่อเป็นการจำลองความเร็วของรอบเครื่องยนต์ ให้ทำการสังเกตดูประกายไฟจากเขี้ยวหัวเทียนว่า ประกายไฟมีความสม่ำเสมอหรือไม่ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วให้ทำการปิดเครื่องทดสอบ และปิดสวิตช์ปั๊มลม เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการทดสอบหัวเทียน ขอบคุณครับ